ฝนเทลงมาใส่ข้าวใส่น้ำแล้วพี่น้อง มานี่ นี่บรรยากาศครับผม บรรยากาศบ้านเฮา ฝนเทลงมาแล้ว ฝนเทลงมาแล้ว นี่ยังอยู่บ้านย่า นี่ยังอยู่บ้านย่าเหมือนเดิม ฝนเทลงมาแล้ว บรรยากาศฝนเทลงมา ใส่ข้าวใส่น้ำ หลังจากที่บ่ตกเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ พอได้หดข้าวหดน้ำพี่น้อง น้องเนเน่นอน ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำ น้องบีก็ยายกำลังกินข้าวอิ่มเมื่อกี้ ตกเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ ไอ้นี่ก็นอน แหนบอะไร ก็ให้เจ้าแล้วไง เมื่อวานเนี่ย เจ้าไว้ไหนอะ ฮะ ให้ บรรยากาศพู้น พาเขา ข้าวเริ่มเขียวหมดแล้วพี่น้อง เก็บบรรยากาศฝนตกในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นี่ก็ยังอยู่บ้านย่าอยู่ เดี๋ยวสิกลับตอนบ่ายๆ เที่ยงๆ นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าตาหน่อยต้องไปเฮ็ดงานต่อเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับผม ตาหน่อยสิไปเอาปลาอยู่บ้านย่าอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ ผู้ใดสนใจอยากได้ปลาส้มไส้กรอกก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม ไปก่อน